การทำมะม่วงนอกฤดู เริ่มใช้สารตั้งแต่มะม่วงอายุกี่ปี ไปชมกันครับ ครับเพื่อนๆ การทำมะม่วงนอกฤดูนะฮะ เราจะเริ่มใช้สารตั้งแต่มะม่วงอายุเท่าไหร่ เดี๋ยวเข้าไปดูต้นมะม่วงกันใกล้ๆ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ นะฮะ มันมีหลายปัจจัยนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับต้นมะม่วงนะครับ ทรงพุ่มนะฮะ การเจริญเติบโตของมะม่วงนะครับผม ผมจะอิงกับสวนผมแล้วกันนะครับ ก็สวนของพ่อน้องอิมนะฮะ เริ่มใช้ตั้งแต่มะม่วงอายุ 6 ปีนะครับ ทรงพุ่มขนาด 4 เมตรนะครับผม ความสูงก็ราวๆ 3 เมตรนะครับ ก็คือช่วงนี้จะให้ผลผลิตเต็มที่นะครับ ผลจากการใช้สารเทียบกับปีก่อนๆ เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ ก็ถือว่ามะม่วงนะครับให้ผลผลิตเต็มที่เลยนะครับผม โดยเฉลี่ยแล้ว 1 ต้นนะครับ ทรงพุ่มเส้นผ่าศูนย์กลาง 4 เมตรนะครับ ความสูง 3 เมตรแบบนี้นะครับเพื่อนๆ หนึ่งต้นนะครับ ก็ไม่ต่ำกว่า 50 ลูกครับ ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นข้อมูลจากสวนผมเองนะครับผม คลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆ น้องๆ นะครับ เพื่อนๆ นะครับผม เกษตรกรนะครับ ที่ทำสวนมะม่วงนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ